As long as you be my, as long as you, as long as you be my girl.
สำหรับใครที่กำลังมองหา C Coupe โฉมปัจจุบันอยู่นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับรถเข้าใหม่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเก่ากันบ้างนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมกับ C200 Coupe AMG Facelift นะคะ คันนี้นะคะมาในสีขาวค่ะเบาะสีแดงค่ะ ต้องบอกว่าขาวเบาะแดงนะคะ เป็นที่ทุกคนตามหามากๆค่ะสำหรับ C200 นะคะ เป็น minor change นะคะมาจาก C250 Coupe นั่นเองนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะคะ ลาย 5 ก้านคู่ 19 นิ้วค่ะ และจะบอกว่าลายนี้นะคะ เป็นล้อแม็กลายเดียวกับรุ่น C43 นะคะ ก่อนรุ่น Facelift นะคะ คุณผู้ชมสวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ มาในกระจังหน้าแบบเดิมค่ะ Diamond Grille นะคะ พร้อมกับตามสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวทึบนะคะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนมานะคะ ได้ไฟหน้าแบบ multi-beam ไปเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าไฟหน้าแบบ multi-beam นะคะ เป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะที่สุดของ Mercedes-Benz ค่ะ ส่องแสงสว่างได้ไกลถึง 650 เมตรนะคะ และในหลอดไฟเนี่ยนะคะ มีหลอดไฟถึง 84 หลอดนะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ และยังเลี้ยวโค้งตามการขับขี่อีกด้วยค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ มาพร้อมกับ MG Body Styling นะคะ ส่วนตัวของกันชนหน้านะคะ เป็นกันชนดีไซน์ใหม่นะคะ ซึ่งเพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ความดุดันเพิ่มมากขึ้นให้กับรถนะคะ คุณผู้ชม รอบคันนะคะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ และยังมีระบบถอยเข้าที่จอดอัตโนมัตินะคะ หรือว่าระบบ Parking Pilot นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ระบบ Hand Free Access นะคะ ระบบ Keyless Go ค่ะ แล้วก็หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยนะคะ ในส่วนของคูเป้นะคะ แน่นอนค่ะ ว่าต้องเป็นกระจกแบบ frameless นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ขนาด 1,500 ซีซีค่ะ ใครคิดว่า 1,500 ซีซีเนี่ยแรงม้าจะน้อยหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยนะคะทำแรงม้าได้สูงสุดถึง 184 แรงม้านะคะ และยังมีเทคโนโลยีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ที่เรียกว่า EQ Boost นะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมออกตัวได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวามือของคุณผู้ชมตอนนี้ได้เลยค่ะ บริการพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมของเรา สามารถ add ไลน์ @BenzNK หรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้ เพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรา เพื่อดูรถกันแบบละเอียดละเอียดทุกซอกทุกมุมกันแบบสดๆได้เลยนะคะ และที่พิเศษสุดยิ่งกว่านั้น ทางเรายังมีบริการส่งรถสไลด์ไปให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยภายใน 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราสบายๆ ก็รับรถกัน แบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ เอกสิทธิ์พิเศษนี้เฉพาะที่ BENZ NK เท่านั้น ห้ามพลาดบริการดีๆ แบบนี้กันเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ รุ่นปัจจุบันนี้นะคะ เปลี่ยนไปจากรุ่นเก่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ 3 ก้านท้ายตัดเนี่ยตรงนี้เป็นปุ่ม touchpad แล้วนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ และในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะแดชบอร์ดเนี่ยสามารถปรับรูปแบบได้ด้วยถึง 3 รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิกนะคะ หรือว่า progressive นะคะ ในส่วนของหน้าจอหลักนะคะ ตรงกลางนี้เนี่ยเพิ่มไซส์ให้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ถึง 10.25 นิ้วนะคะ มีความคมชัดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Ambient Light นะคะ เข้ามาถึง 64 สีกันเลยค่ะ คอนโซลตรงกลางนะคะ มาแบบลายไม้สีดำนะคะ ข้อดีเลยนะคะ คือเป็นรอยยากนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นแอร์แบบ Hermetic Two Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับ Memory Package นะคะ จดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าได้ถึง 3 ตำแหน่งนะคะลำโพง Burmester นะคะแล้วก็ปุ่ม Push Start นะคะ เป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะคะ กด Push Start ได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบของกุญแจมาด้วยนะคะ เป็นกุญแจแบบรุ่นใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่คิดว่า C Coupe เนี่ยด้านหลังเล็กหรือเปล่านะคะ นั่งได้หรือเปล่าต้องบอกว่าด้านหลังนะคะไม่แคบนะคะ สามารถนั่งได้ 2 คนนะคะ แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ C200 Coupe AMG Facelift นะคะ รถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์น้อยมาก ๆ ค่ะ เพียง 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,790,000 บาทนะคะ และที่สำคัญเนี่ย รถคันนี้นะคะ ยังมีwarranty จาก Mercedes-Benz Thailand นะคะ ถึงเดือนมีนาคม 2022 เลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่า C Coupe สีขาวเบาะแดงนะคะ เป็นที่นิยมมากนะคะ แล้วก็ลูกค้าตามหาเยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับคันนี้นะคะ ให้รีบเข้ามาจองกับลูกไม้ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมห่มผ้านะคะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ มีสุขภาพดีนะคะแล้วก็ต้องมีรถดีๆขับด้วยนะคะคันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมและสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเบนซ์มือสองอยู่นะคะ มาที่นี่เลยค่ะที่ BNK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ